ข่าวที่ทำให้เกิดความชุ่มชื่นหัวใจต่อเนื่อง นั่นก็คือทะเลสีม่วง ที่ออกมาจากหัวใจของพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ วันนี้ยังคงมีการรวมตัวกันทำกิจกรรมหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับ วันนี้ขออนุญาตยกเป็นตัวอย่างขึ้นมาอันนี้คือที่จังหวัดปัตตานีนะครับ ตรงที่ว่าการอำเภอโคกโพครับ คืออย่างที่เคยเรียนนะครับมีทั้งจัดแบบระดับจังหวัดระดับอำเภอ หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนนะฮะ อันนี้คือที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอโคกโพวันนี้ครับ เป็นกิจกรรมแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ แล้วก็ถวายกำลังใจนะครับ จะเห็นได้ว่ามีทั้งนักเรียนนะมีทั้งข้าราชการมีทั้งพี่น้องประชาชนทั่วไป นะร่วมใจกันวันนี้ฮะ เป็นทะเลสีม่วงนะครับ แล้วก็มีสีขาว ซึ่งแปลอักษรเป็นรูปหัวใจครับ นี่ถ้าดูมุมสูงเมื่อครู่ก็จะเห็นนะครับ โอ้โหวันนี้ฮะ ตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับ
อืม
ก่อนแปดนาฬิกานะครับเมื่อเช้าเนี่ยโอ้ภาพนี้ฮะ
ค่ะ ภาพนี้สวยมาก เป็นมุมสูงนะคะ
โอ้ผมพยายามจะเอียงคอดูตามไปด้วยนะฮะ โอ้โห เนี่ยขอบพระคุณทุกหัวใจนะฮะที่ออกมารวมกัน แสดงออกในยามที่ สถาบันพระมหากษัตริย์และก็กรมสมเด็จพระเทพเนี่ย ถูกจับจ้วงนะฮะ ก็พร้อมใจกันมาแสดงออกนะครับ อันนี้ที่จังหวัดปัตตานีนะฮะที่โคกโพ ส่วนที่อีสานบ้างครับไปดูที่จังหวัดมหาสารคาม เนี่ยที่จังหวัดมหาสารคามเมื่อเช้าฮะ
ค่ะ นี่ค่ะ ก็จัดกิจกรรมเช่นเดียวกันนะคะ นำโดยท่านผู้ว่าวิบูลย์แววบัณฑิตนะคะ มีหลายท่าน มีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม ส่วนราชการ เอกชน แล้วก็ประสบกนิกรค่ะ วันนี้ใส่เสื้อสีม่วงนะคะ แสดงออกถวายกำลังใจให้กับกรมสมเด็จพระเทพ อันนี้ที่ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนะคะ
โอ้ เนี่ย เรารักพระเทพใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นการแปลอักษร
นี่ ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับท่านผู้ว่าวิบูลย์แววบัณฑิตนะก็ได้นำกล่าว
อืม
ว่าพระสกนิกรชาวจังหวัดมหาสารคามทุกหมู่เหล่าต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ด้วยพระผู้ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่บ้านเมืองตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ทรงทุ่มเทและทรงงานอย่างหนักต่อเนื่องในหลากหลายด้านครับ แล้วก็ได้มีการบรรยายนะครับซึ่งท่านผู้ชม หลับตานึกท่านผู้ชมก็จะมีภาพเหล่านี้อยู่ในหัวใจอยู่แล้ว ตั้งแต่ทรงตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงงานด้านการศึกษาการพัฒนา ทั้งเด็กเล็กเยาวชนคนพิการผู้สูงวัยกลุ่มชาติพันธุ์นะฮะ เนี่ยหลากหลายพระราชกรณียกิจนะฮะ ในวันนี้ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ
ค่ะ
ไปดูที่จังหวัดชัยนาทบ้างนะครับ วันนี้จัดที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าครับ
อืม
อยู่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาทนั่นแหละครับ
มุมนี้คนแน่นมากเลยนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทคุณณัฐีมนตริวัฒน์นะฮะก็นำพี่น้องประชาชนและข้าราชการฮะ คือต้องย้ำว่า ข้าราชการผู้ว่ามานำเป็นประธานแต่ว่าประชาชนที่มาท่านผู้ชมดูสิครับ คือแสดงออกอย่างตั้งใจ แล้วออกมาจากหัวใจจริงๆว่าฉันอยากที่จะแสดงออก
อืม คือแบบอยากมีส่วนร่วมด้วยนะคะ
คือไม่ใช่ว่าไปกะเกณฑ์กันมาแบบไม่ได้มีความรู้สึกร่วมไม่ใช่อะครับ
เออ คือตั้งใจมานะคะ
คือดูเข้าไปเนี่ยภายหน้าภายใต้สีหน้าแววตาเนี่ยคือมันจะเห็นชีวิตและจิตใจคน
แล้วอย่างบางคนไปร่วมแล้วก็มาโพสต์แชร์ต่อในโซเชียลแบบเนี้ย
นะครับอันนี้ที่จังหวัด ชัยนาทนะครับโอ้โหดูสิฮะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะครับ ผู้ว่า ก็มีการกล่าวถวายความจงรักภักดีฮะแล้วก็มีการร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี นะแล้วก็เปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องไปทั่วบริเวณนะฮะ นี่บรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับที่จังหวัดชัยนาทครับ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าครับ
ค่ะ
เสียงตอนท้ายเนี่ยโอ้โหทรงพระเจริญเนี่ยดังกึกก้องมาก ในจังหวัดชัยนาทนะครับ
ข้าพระเจ้า
ชีวิตและหัวใจฮะที่ออกมาร่วมกันนะครับ
ผู้นำองค์กร
ส่วนที่สุพรรณบุรีครับ วันนี้จัดที่บริเวณลานหน้าสำนักงานอบจ.สุพรรณบุรีครับ
อืม
นี่ นายกอบจนะครับนายบุญชูจันทร์สุวรรณฮะ ก็นำพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ครับ นะแสดงออกถึงความจงรักภักดีนี่ครับ นี่จังหวัดสุพรรณนะฮะอบจนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เห็นบางอำเภอก็มีการจัดกัน
ค่ะ
นะแสดงออกร่วมกันนะ ธงสีม่วงเสื้อสีม่วง
อบจ.สุพรรณบุรีรวมพลัง
ครับ แล้วก็ไปดูที่สมุทรปราการบ้างครับวันนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิตรงลานจอดรถหน้าอาคาร ภายในสนามบินสุวรรณภูมิครับ วันนี้เจ้าหน้าที่นะระดับหน่วยงานนะฮะอย่างที่เรียนท่านผู้ชมฮะทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับหน่วยงานต่างๆ โอ้ต่างคนต่างจัด แสดงออกถึงความรู้สึกข้างในกัน อันนี้เป็นพี่น้องเจ้าหน้าที่ สนามบินสุวรรณภูมิฮะ
ค่ะ
ร่วมใจกันแต่งกายเสื้อโทนสีม่วงร่วมพิธีฮะ แสดงพลังแห่งความจงรักภักดีฮะ นี่สุวรรณภูมิฮะ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็คุณกิติพงศ์กิติขจรนะครับผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิฮะ ก็เป็นผู้นำองค์กร
ค่ะ
ครับ แล้วก็ในกทมนะครับวันนี้ ที่กรมศิลป์นะ กรมศิลปากร นะ วันนี้ก็จัด นะกิจกรรมนำโดยท่านอธิบดีกรมศิลป์นายพนมบุตรจันทรโชติฮะ นี่ท่านอธิบดีกรมศิลปากรนะครับ วันนี้ได้หลอมรวม นะผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่ นะร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีวันนี้
อันนี้เป็นเป็นรูปหัวใจนะคะ
อันนี้ระดับหน่วยงานเลยนะครับ
อืม
นะเอามาให้ดูให้หลากหลายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่กระทรวงเกษตรบ้างฮะ กระทรวงเกษตรแน่นอนฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรฮะ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านำเองเลยค่ะ
โอ้โหนี่นี่
ใส่เสื้อสีม่วงนะคะ ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะ วันนี้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยบอกเลยว่ากว่า หกสิบแปด ปีที่กรมสมเด็จพระเทพเนี่ยสถิตเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยถวายนะคะได้ทรงงานอย่างหนักไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแสวงหาความรู้นำวิชาความรู้มาเบมมาบำเพ็ญเพียรต่อบ้านเมืองนะคะ นี่ร้อยเอกธรรมนัสบอกเลยนะคะวันนี้เนี่ยก็เลยร่วมแสดงจุดยืนปกป้องสถาบันที่พระองค์ทรงมีต่อหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะคะโอ้โหมุมนี้นี่คือแบบ
โอ้มุมนี้มุมนี้คุณมิวฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ้โหแน่นขนาดนะคะ
นี่พี่น้องกระทรวงเกษตรนะครับ
คือถ้าใครเคยไปกระทรวงเกษตรจะรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้มันมันกว้างพอสมควรนะ คือวันนี้เต็มเลยค่ะ
เป็นทะเลสีม่วงจริงๆเลย
ใช่
อะ คือมุมเมื่อสักครู่นะเหมือนดอกไม้เลยนะ
เออ ค่ะ
แล้วนี่บรรยากาศฮะ ร่วมกันโบกธง นะฮะเพื่อแสดงให้เห็นว่า นี่คือกระแสธารหัวใจของประชาชนที่ไหลมารวมกันฮะโอ้โหดูสิฮะ เพราะแน่นอนฮะตั้งใจที่จะให้เกิดภาพนี้เพื่อที่จะสื่อแสดงสัญลักษณ์ออกไปฮะ ประกาศจุดยืน
กำลังเก็บภาพอยู่นะครับ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนำกล่าวนะครับนับเป็นเวลากว่าหกสิบแปดปี ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สถิตเป็นมิ่งขวัญเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระองค์ทรงอุทิศพระวรกายทรงงานหนักอย่างมิรู้จักเหน็ดเหนื่อย นี่ครับ แล้วก็พิธีนี้เป็นการแสดงจุดยืน และปกป้องสถาบัน ที่พระองค์ทรงมีต่อหน่วยงานพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อหน่วยงานกระทรวงเกษตรพระราชกรณียกิจที่มีต่อเกษตรกรประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าฮะ เพราะฉะนั้นเป็นการเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันที่เคียงข้างประชาชนคนไทยและอยู่คู่กับประเทศชาติตลอดไป โอ้โหดูภาพนี้ สุดยอดฮะวันนี้ที่กระทรวงเกษตรนะครับ
อืม
นะแล้วนี่คือบรรยากาศบางส่วนเท่านั้นนะครับ จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ก็ไม่เว้น แล้วก็มาเมื่อวานวันจันทร์วันนี้วันอังคารพรุ่งนี้ก็คงมีต่อ
อืม
นะแล้วเราก็จะประมวลภาพบรรยากาศเหล่านี้มาเพื่อให้เห็นว่าคนไทยหัวใจเดียวกัน แล้วเวลาที่คนไทยแสดงออกเนี่ย เขาแสดงออกจากข้างในจริงๆนะ แล้วแน่นอนแต่ละกิจกรรมในสถานที่ราชการก็จะมีผู้นำเป็นส่วนราชการ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาเป็น ไอ โอ
อืม
ที่พยายามจะไปด้อยค่าไปเหยียบหัวใจคนไทยซ้ำเนี่ยนะหาว่าที่แสดงออกกันเนี่ยนะ คือคุณไม่เข้าใจคนไทย คนไทยเวลาเขาไม่พูดไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึก แล้วเวลาเขาไม่โต้เถียงไม่ได้หมายความว่าเขาโง่ แต่เขาดู และเขาดูเวลา อย่างเวลาเนี้ย เขาคิดว่าเขาต้องออกมาแล้วเขาก็ออกมากัน
อืม
แล้วดูแต่ละคนที่ออกมาสิครับ มองทะลุ สีหน้าแววตาและเสื้อที่ใส่เข้าไปเนี่ย มันมีชีวิตจิตใจทั้งหมดนะ
อืม
ดูสิครับแต่ละคน นะลูกหลานเด็กๆนะนักเรียนนักศึกษาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะ
ค่ะ
หลายจังหวัดเลยที่เราไล่ดูครับนะ ขอบขอบคุณหัวใจของทุกคนนะที่แสดงออก นะก็เป็นพลังของแผ่นดินนะฮะ